มอบกายวจีของมโนน้อมเปี่ยมศรัทธา
กราบองค์พระสัมมาเทพพระบาทชินวร
ตั้งแต่องค์ปฐมองค์บรมชินเอนทร
พระตรัสรู้ก่อนเป็นองค์แรกต้นธาตุทัน
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจของอภิวัน
อดีตธรรมราชันทุกพระองค์ที่ผ่านมา
ถึงภัทรกับนี้พุทธมีห้าองค์นา
สืบพุทธศาสตร์มาการเวลาต่างกันไป
พระนามกุกุสันองค์ต้นนั้นเลิศกว่าใคร
ไตรภพต่างนบไทยสิริยิ่งสุริโย
องค์สองพระนามว่าพระโคนาคมโน
ยศยิ่งเดชพินโยเป็นจอมปราดเลิศปัญญา
องค์สามนามพุทธกัสสปะธรรมราชา
มหากรุณาธิคุณยิ่งจักรวาล
อีกทั้งขอนอบน้อมกายใจของนมัสการ
ทะแจ้งโพธิญาณองค์ชินนะ ปัจจุบัน
นามว่าพระโคตมะสัมพุทธะ อรหันต์
ประกาศสัจธรรมประดิษฐ์มันศาสนา
นับเป็นองค์ที่สี่ในกับนี้เรียเรื่อยมา
ประกาศศาสนาทรงพระชนแปดสิบพัน
ทะมอบธรรมวินัยไว้แทนกายตราบนิรันดร์
มาตราบเท่าทุกวัน ด้วยมหากรุณา
อีกทั้งขอนอบน้อมมโนพร้อมกายวาจา
อนาคตจากมาตรัสรู้ทุกพระองค์
องค์ห้าพระศรีอานทะรอการเสด็จลง
มาสืบพุทธวงศ์เป็นสัมมาองค์ต่อไป
คุณแห่งพระสัมมา มิอาจหาสิ่งเปรียบได้
ประมวลพระคุณใหญ่ รวมลงได้สามประการ
มหาปัญญาหนึ่งญาณลึกซึ้งสุดประมาณ
สัพพัญญุตญาณพระคุณแห่งชินวร
มหากรุณายิ่งมหาสีทันดร
คุณแห่งพระชินวรเป็นข้อสองต้องนำพา
มหาบริสุทธิ์พระวิมุตติบ่วงตัณหา
เพียบพร้อมด้วยลีลาศิลวัตคุณข้อสาม
พุทธะทุกพระองค์พระล้วนทรงสามคุณงาม
ข้าขอสวดประณามเพื่อบูชาพระพุทธคุณ ศรัทธาเป็นปัจจัยปลื้มฤทัยปราโมทเกิดปราโมทปัจจัยเลิศ ปิติเกิดสานดวง มาน
ในโอกาสนี้นะครับ นี่แหละครับมาเยี่ยมยามกันนะครับย่ามเกิด ความทุกข์เดือดร้อนนะครับจึงได้พอหนากันนะครับย่ามเป็นบุญเป็นทานนะครับจึงได้พอหนากันนะครับครับ นิมนต์ครับพระอาจารย์ครับ เอาไม่ใหญ่มานั่งนี่ ยังเหลือบุญเนอะครับบอกบุญนะครับพ่อแม่พี่น้องข้างหวยราชก็ดีนะครับ บุญกฐินสามัคคีนะครับ วัดศิริมงคลเฮาวันทำสิบสาม สิบสี่พฤศจิกายนนะครับ สิบสามกับสิบสี่พฤศจิกายนนะครับจะขอกราบเรียนเชิญอีกนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮานะครับ การนิมนต์พระอาจารย์ทุกรูปนะครับนิมนต์พระอาจารย์ทุกรูปนะครับร่วมถ่ายรูป พร้อมกับคณะนะครับพร้อมกับคณะทีมงานทุกท่านนะครับ เชิญร่วมถ่ายรูปนะครับ เชิญเชิญเลยครับก็
อ่า ก็ขอถวายความเคารพพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิมลอิสรธรรม ที่ปรึกษาเจ้าคณะตำบล ห้วยราชด้วยความเคารพอย่างสูง แล้วก็ขอ โอกาส ท่านเจ้าอาวาส และก็คณะสงฆ์ทุกรูปที่เดินทางมายัง วัดหนองปลาเข็ง ก็ขอเจริญพรโยมผู้ใหญ่ ญาติโยมก็ชมว่าผู้ใหญ่รูปหล่อ โอ้ถึงว่านี่ของหลั่งไหลมานี่หลาย ตอนนี้ก็ รูปหล่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นประธาน ก็ได้จำนวนหมื่นกว่าบาทแล้วโยม หมื่นสี่พันกว่าบาทแล้วตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆฉะนั้นญาติโยมบ้านเราอยากจะร่วมด้วยช่วยกันคนละนิดคนละหน่อยก็ขอเชิญนะโยมนะ เดี๋ยวอาตมาจะเป็นกระบอกเสียงให้ตรงนี้ และหลังจากเรารวบรวมจตุปัจจัยเสร็จแล้ว เราก็จะได้มอบสิ่งของ ให้กับผู้ประสบอุทกภัย เรียบร้อยแล้วก็คงจะ ได้โอกาสเดินทางกลับ ทางจังหวัดบุรีรัมย์แต่ก่อนที่จะกลับเห็นว่าจะพาไปเที่ยวสักหน่อย มีโอกาสแล้วโยมบางคนบางท่านไม่มีโอกาสก็ มาถึงตรงนี้ก็อยากจะไปเที่ยวสักนิดหนึ่ง สาธุเดี๋ยวขอยอดที่หนึ่งเนาะ ขอยอดที่หนึ่งว่าได้เท่าไหร่ อ่าได้ยอดที่หลังอีกไม่ได้นับเนาะ หนึ่งห้าหนึ่งห้าศูนย์ ตอนแรกก็ได้หนึ่งหมื่นสี่พันสี่ร้อยเจ็ดสิบ แล้วก็เพิ่มมาอีก อ่าหนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วก็ขออนุโมทนาสาธุ นะ อ่าตอนสุดท้ายก็ให้หลวงพ่อได้คุยอะไร อ่าบอก เป็นสิริเป็นมงคลให้กับญาติโยมแล้วก็จะได้ทำพิธีแจกต่อไป
อาวัญญา เอ่อญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ รู้สึกว่าเป็นมงคล อย่างยิ่งสำหรับพวกเรา กลุ่มนี้ ที่มา ใช้โอกาสอัน มีนิดหน่อยนิดเดียว มาร่วมกัน ซึ่ง ตั้งแต่ต้นนั้นไม่ได้คิดว่าจะมีโอกาสอย่างนี้มาถึง แต่ต่อมาก็คิดกันได้อะไรกันได้ เนื่องจากว่า มีพระสงฆ์ ที่อยู่ ใกล้ชิดเคยอยู่รวมกัน ก็คิดถึง และพระเจ้าวาดทางนี้ก็ไปในงานบ่อยๆ ของเรานั้นไม่มีโอกาส มาเยี่ยมเยียนมาดู ก็อยากจะเห็นว่าอยู่กันยังไง ปฏิบัติอย่างไร วัดเป็นอย่างไรที่อยู่ที่อาศัยสะดวกสบายดีไหม แต่ก็คิดว่าคงไม่มีปัญหา แต่ต่อมาก็ข่าวคราวมีขึ้นว่าน้ำท่วม จะท่วมกันยังไง เขาบอกว่าท่วมทั้งคนขอนแก่นนั่นแหละ ถ้าอย่างนั้นวัดที่พระองค์หนึ่งที่ไปอยู่จะเหลือนี่คงจะท่วมเช่นเดียวกัน และการบิณฑบาตไปมาหาสู่ ในเรื่องของอาหารการขบฉันก็คงจะฝืดเคืองอย่างแน่นอน พวกเราทั้งหลายก็ตั้งจิตอธิษฐานใจว่าทำยังไงจะมีโอกาสมาร่วม มาช่วยมาดูมาแล ก็คิดกันไปคิดกันมาก็คิดว่า
ครับตอนนี้หลวงพ่อนะครับ
ต้องไป ก็เลยตัดสินใจในเวลา
เจ้า อธิการเมาอิสโรนะครับได้
ไม่
กล่าวให้โอวาทนะฮะหรือว่าให้พร
ยาวนานนักเพียง เล็กน้อย
แก่พี่น้องนะครับที่
ก็เข้ามา
มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับในงานวันนี้นะฮะ
ก็ถือเอาเวลาที่ใกล้จะออกพรรษา นั่นแหละพูดคุยกัน
เดี๋ยวสักครู่ก็จะทำการ
แล้วมาก็
มอบถุงยังชีพนะครับให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยนะครับ
รู้สึกว่าได้รับความ ร่วมไม้ร่วมมือ ทางทางที่
แถวนี้หนึ่งแถวสองหนึ่งครับสอง
ครับผมตอนนี้เข้าสู่กระบวนการ
ได้พร้อมกัน
แจกถุงยังชีพครับ
ได้ทุกคนนะครับของหลายอยู่
นำทีมโดย ท่านผู้ใหญ่นะฮะผู้นำหมู่บ้านนะครับ ได้จัดจัดแถวนะครับให้กับพี่น้องนะฮะ
พอได้เรียกแล้วครับแต่ว่าที่เพิ่งหาอยู่ สามแถวเลยถ้างั้นเอามาอีกแถวหนึ่งครับ
เดี๋ยว
สามแถว
หลวงพ่อจะเป็นผู้มอบนะฮะ
สามแถว
ในช่วงแรกนะครับ
ห่างๆกันก่อนเด้อครับได้ทุกคนครับของมีเยอะอยู่ ได้ทุกคนนะครับเขาต้องเป็นภูมิวัฒนธรรมนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะไปเว่าพื้นเท่าหวยลาดบุรีรัมย์เลยครับ บ่ได้เลยครับ เข้าต้องบ้านหนองปลาเค็งต้องเป็นบ้านที่มีวัฒนธรรมนะครับ บ่ให้เพื่อนไปเว่าได้สามสามโต๊ะครับ สามโต๊ะเลยครับ ไม่ไม่เอามาอีกตัวหนึ่งเอามาอีกตัวหนึ่ง ครับ เอามาอีกโต๊ะหนึ่งให้พระอาจารย์ ให้หลวงพ่อ เอาผ้าปูก่อน เอามาว่างให้เดี๋ยวให้หลวงพ่อแล้วไปมอบนะครับรับรับนะครับ เอาผ้ามาปูโต๊ะนู้น นะครับ
ก็นำทีมโดยท่านผู้ใหญ่ผู้ใหญ่บ้านนะครับ ฝ่ายปกครองนะฮะท่านผู้ช่วยผู้นำหมู่บ้านอสมนะฮะ ร่วมด้วยช่วยกันจัดแถวให้กับพี่น้องประชาชนนะครับผู้ที่ประสบ
นี่สามโต๊ะนี่แหละอาจารย์ รับแล้วออกเลย
อุทกภัยน้ำท่วมนะครับ
นะครับสามโต๊ะสามแถว นะครับ
อันนี้ถุงยังชีพครับผม
ครับ
ส่งมอบโดย
เอาผ้าปูก่อนคนละสองครับ
หลวงปู่เมานะครับเจ้าอธิการหรือว่าเจ้าวาด
มันต้อง
วัดบ้านใหม่นะครับ
อันนี้หนึ่งแล้วก็ทางหลังคุณอีกหนึ่งแหมใช่ มันมันไม่เหมือนกันเพื่อนว่า ได้เอา
ไหนกลองเราอ่ะ
เอาไม่เป็นไรหรอกเอาโลด
โต โยมไปยื่นให้โยมยื่นให้โยมยื่นให้
คนละหนึ่งรอบเด้อครับคนละหนึ่งรอบอารับเอามารับเลยไปเต็มมา
เนี่ยครับเริ่มแจกแล้วครับผม
ครับ
กับหลวงปู่นะฮะ
โตโตถ่ายเขาเรื่อยๆอ้วนเขารู้สึกจากหลังเลยรูปอ้วนอ้วนโต ไป ต้องเอาให้กัน
เอายกขึ้นแถวสองครับ
ข้างหน้าข้างหน้าเร็ว ไม่ต้องรีบโยมไม่ต้องรีบ
คนละหนึ่งรอบนะครับคนละหนึ่งรอบเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮา ได้ทุกคนนะครับได้ทุกคน ได้ทุกคนครับ เห็นผู้เฒ่าไงเพื่อนผู้เฒ่าเพื่อนเขามาสะกอน
เออมาคณะไอ้อ้วนมาคณะใส่หลวงพ่อ
นะครับ
ด้านหน้าเลยยาวๆเลย ไปตามทิศใต้ที่โยมถ่ายหลวงพ่อหลวงพ่อด้วย
มันจะมีถุงเล็กถุงใหญ่เออผสมกัน เอาผสมกันครับ ได้คนละสองถุงนะครับได้แล้วไม่ต้องกลับคืนมาเอาอีกนะครับ เขาต้องเป็นภูมิวัฒนธรรมนะครับ เราต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองและสังคมนะครับชาวบ้านหนองปลาเข็งเฮา ต้องซื่อสัตย์ต่อตัวเองและสังคมนะครับ ต้องเป็นผู้มีวัฒนธรรมนะครับ เขาต้องเป็นผู้มีวัฒนธรรมนะครับวันนี้ พี่น้องเพิ่นมาจากห้วยราชบุรีรัมย์นะครับเพิ่นเอามาให้แล้วนะครับย้ายขายหน้าบ้านน้องปลาเข็งนะครับ ย้ายขายหน้าบ้านน้องปลาเข็งเด้อ เออเดี๋ยววันที่หาหลวงพ่อสิพาไปเที่ยวห้วยราชนะครับ เดี๋ยวหลวงพ่อสิพาไปเที่ยวบุรีรัมย์นะครับ เพิ่นมีบุญใหญ่นะฮะครบรอบหลวงหลวงปู่ตะเนาะหลวงพ่อครับ ครับ
ครับตอนนี้คนใกล้หมดแล้วครับ ก็
ครับท่านมาเราดีใจนะครับ
แจก คนละสองถุงนะครับ
ท่านไปเท่ากับขึ้นทอด
เป็นถุงยางชีพนะฮะ
รับก็รับแน่ รับแทนกันก็คือรับนะครับ รับแทนกันก็คือรับลูกว่าอยู่แม่รับแทนเพราะเป็นอย่างนะครับ ไผรับแล้วย่างขึ้นมารับอีกเด้อ ผู้ใหญ่บ้านจำดีคืออย่างนี้ แต่ว่าจำไม่ได้หรอก <laughs> จำดีอยู่แต่ว่าจำไม่ได้หรอกครับ แต่ว่าหันได้แล้วก็อย่าเอาอีกนะครับ เพราะแม่นอย่างดอกมันหอบกลับบ่ไหว มันหนักมันหอบกลับบ่ไหว เพิ่นสิว่านะครับเพิ่นสิว่า ขอร้องนะครับขอร้องพ่อแม่พี่น้องเฮา พอแล้วนะลูกขันรับแล้วพอแล้วเนาะ
หลวงปู่ตะนะโยมเด้อ จะพา ชักชวนผู้ใหญ่ผู้ช่วยและกรรมการวัดกรรมการหมู่บ้านพาไป ทำบุญครบรอบ มรณภาพหลวงปู่ตะนะซึ่งเป็นพระมหาเถระชื่อดังของตำบล สามแวงอำเภอเมืองราชจังหวัดบุรีรัมย์ ในนามตัวแทนก็ไม่มีอะไรก็ไปดีมีโชคมีลาภพระร่ำรวยได้โยมเด้อ ไปขึ้นเดี๋ยวพอวัดหลวงพี่โบนำหน้าไปที่วัดเจดีย์
ครับผมตอนนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจนะครับวันนี้
วัดเจดีย์เก้าชั้นวัดหนองแวงโยมได้ไปขึ้น เก้าชั้นนี่ไปดูทิวทัศน์รอบ
ก็ขอขอบพระคุณนะครับ
ตัวจังหวัดขอนแก่นเห็นทั้งสี่ทิศสี่เหลี่ยมเลยโยม
ก็ขอ พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาชมด้วยนะฮะ
ไม่ไกล จากจากนี่ วิ่งจากนี่ไปประมาณห้ากิโลข้ามแม่น้ำชีข้ามสะพานลอยไป
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะกันนะครับ เซิ้งอีสาน
นะโยมเราไม่ไกลห้ากิโลไปขึ้นเจดีย์
ช่องรถแห่เซิ้งอีสานครับผม สำหรับวันนี้ก็
มาขอนแก่นไม่ไปไหว้พระธาตุเก้าชั้นมาไปถึงขอนแก่นนะโยมเด้อเอา
จากลาแต่เพียงเท่านี้ครับผม มีความสุขกันทุกท่านครับ
มาไหว้ ศพหลวงปู่หลวงพ่อคูณด้วย
สวัสดีครับ
หลวงพ่อคูณอดีตเจ้าวาดวัดดังเบงพระ